เห็นป้ายไหมครับ ตรงนี้เคยเป็นที่ที่ว่ายิ่งใหญ่นะครับ นี่คือร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอท่าแซะเลยนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มาเลยเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีผสมสีนะครับครบวงจรเลย แล้วก็เขาจะปั๊มอิฐนะครับอิฐบล็อกขายเนี่ยคือจะครบวงจรเลยครับ ร้านนี้เนี่ย ดูนะครับ ร้านเขาใหญ่มากเลยเห็นไหม เนี่ยปิดตัวลงนะครับ ด้วย อาวุธปืนนะครับ คือใช้อาวุธปืนในทางที่ผิดนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ช่วงระยะ1 นาทีนะครับ ปิดชีพทีเดียว2 ศพเลยนะครับผัวกับเมีย ด้วย กรณีหึงหวงนะครับ ที่กลับมาจากเหตุการณ์ ชุมนุมกปปสนะครับ จับมาช่วงที่หนึ่งแล้วก็เข้าใจผิดนะครับ ลั่นไกนะครับ เมียแล้วก็ตัวเองก็ลั่นไกตามนะครับ เนี่ย อาวุธปืน เวลาที่ซื้อเนี่ยก็เหมือนกับเราซื้อไว้ประดับบารมี ไว้เพื่อเป็นคานปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน เป็นสิ่งที่ใช้เสริมทัพในกิจการนะครับสำหรับคนที่มีกิจการเยอะๆนะครับ <coughs> มีลูกน้องหลายๆคน จึงจำเป็นที่ต้องมีอาวุธปืนเนี่ยไว้เพื่อเป็นคานนะครับ ไม่ได้มีไว้ข่มขู่ใครแต่เพื่อเป็นคานนะครับ สำหรับครอบครัว บ้านที่มีอาวุธปืนเนี่ย คนในบ้านเนี่ย จะต้องมีความ รอบคอบนะครับการใช้อาวุธปืนเนี่ยอย่าใช้ด้วยอารมณ์นะครับคุณจะต้องใช้ อย่างมีสติ ในกรณีของเหตุการณ์ในท่าแซะนะครับ สองคนผัวเมียเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอท่าแซะเลยนะครับมีทั้งมีการปั๊มอิฐบล็อก ศูนย์ผสมสีครบวงจรนะครับคือร้านวัสดุก่อสร้างร้านนี้เป็นร้านที่ว่าใหญ่ที่สุดของอำเภอท่าแซะเลยนะครับ เนื้อที่นี่คือเกือบไร่เลยนะครับ พื้นที่ของร้านวัสดุก่อสร้างใหญ่มาก อยู่ริมถนนเพชรเกษมของสี่แยกท่าแซะ เมียเป็นสทนะครับ เขาก็ออกงานบ่อยแล้วก็ครั้งหนึ่งที่มีการขับไล่ ของกลุ่มกปปสนะครับคือเขาเป็นแกนนำใหญ่เลย บ้านเนี้ยเขาจะชอบอาวุธปืนทั้งผัวทั้งเมียแล้วเขาจะมีปืนสั้นหลายกระบอกปืนสั้นของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ9 มม.แล้วก็ลูกซองนะครับ เวลาที่คนสนิทไปเที่ยวบ้านเนี่ยเขาจะชอบ ในเรื่องอาวุธปืนนะครับเขาจะชอบแบบคุยเรื่องปืนนะครับบางทีไปเขาก็จะมีการเช็ดปืนล้างปืนนะครับถอดปืนออกมาล้างเมียก็ชอบ ชอบทั้งคู่อ่ะ เมียเป็นแกนนำกปปส.ก็จะไปบ่อยนะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงทีนี้ มีวันหนึ่งคือเมียเนี่ยกลับมาบ้านช่วงตีหนึ่งนะครับ ฝ่ายผัวเนี่ยก็คิดมากนะครับระหองระแหง ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กแบบทำนองว่าแบบเครียดอะ เมียกลับมาช่วงตีหนึ่งนะครับพอจอดรถปั๊บ ก็ ชวนเมียขึ้นไป บ้านบนนะครับบ้านอีกหลังหนึ่ง ก็ไปกันตามปกติ ก็ฝ่ายผัวเนี่ยก็ได้ถามเกี่ยวกับ กลับบ้านดึกอะไรแบบเนี้ย ก็ได้มีปากเสียงกันนะครับ ก็ตัดสินใจใช้อาวุธปืน9 มม.นะครับ จ่อเมียนะครับแต่ฝ่ายเมียเนี่ยใช้มือนะครับปัด กระสุนเนี่ยไปถูกที่ฝาผนังจำนวน3นัดนะครับ แต่นัดที่4เนี่ยนะครับเข้าตรงปลายคางพอดีเลยนะครับ คือ แบบเลือดนี่คือเต็มนองพื้นเลยนะครับ คือแบบจอเขาเนี่ย จอเขาใต้คางแล้วนะครับกระสุนนี่น่าจะทะลุ ออกหลัง9 มม.นะครับกระสุนมันคมนะครับ แบบหัวคนเนี่ยคือแบบ ธรรมดามากนะครับ ขนาดลูกมะพร้าวนะครับยังได้ทั้ง 3-4 ลูกนะครับไปถึง9 มม.แรงมาก เนี่ยยิงช่วงปลายคางนะครับทะลุออกท้ายทอย ตายคาที่เลยนะครับ ฝ่ายผัวก็จ่อขมับตัวเองนะครับ จ่อขมับตัวเองแล้วก็ลงไปนอนกองพื้นเลยนะครับปลอกกระสุนตกพื้นอยู่จำนวน5นัดนะครับ ก็ <coughs> ตอนนั้นผมเป็นกู้ภัยอยู่นะครับผมไปนี่คือ ผมเห็นสภาพนี่คือน่ากลัวมากเลยนะครับ ด้วยพิษหึงหวงนะครับกลับบ้านดึกคิดมาก นึกว่าเมียเนี่ยจะต้องมีเป็นก๊กเป็นกิ๊กกับนักการเมือง มีปากเสียงใช้อาวุธปืนนะครับจ่อเมียนะครับเมียปัดหลบ กระสุนไปถูกข้างกำแพงนะครับแล้วก็นัดที่4จ่อเข้าปลายคางนะครับออกท้ายทอย ตอนนี้ร้านวัสดุก่อสร้างร้านนั้นก็ นะครับยุบกิจการเรียบร้อยเพราะว่าให้ทาง ญาติพี่น้องบริหารนะครับมันก็ไม่เหมือนกับต้นฉบับ แล้วก็เขาก็มีลูกด้วยกัน2คนนะครับเป็นลูกแฝดตอนนี้ก็เป็นสาวแล้ว นะครับ คือจากร้านวัสดุก่อสร้างที่ว่ายิ่งใหญ่นะครับมีกิจการมากมายมีแบ็คโฮ10 ล้อเทรลเลอร์ นะครับคือรถเขาเยอะแยะรถที่ว่าเขาใช้ในกิจการนะ ปิดตัวลงด้วยอาวุธปืนแค่กระบอกเดียวนะครับ ยิงด้วยจำนวน4นัด ไอ้3นัดเนี่ยคือจังหวะที่ว่ามือปัดนะครับกระสุนมันก็ เบี่ยงไปถูกฝาผนังแต่นัดที่4เข้าปลายคางพอดีเลยนะครับปึงเดียว ตายคาที่เลย นะครับ คือเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆนะครับ แต่ทุกอย่างต้องจบลงด้วยอาวุธปืนแค่กระบอกเดียวนะครับ อาวุธปืนที่ใช้คือ 9 มม.นะครับ ใจร้อนนะครับ การใช้ปืนเนี่ยใจร้อนช่วงระยะ 50 วิเนี่ยนะครับ ทุกอย่างคือเปลี่ยนทันทีเลย ถ้าคุณใช้อาวุธปืนด้วยอารมณ์นะครับ กรณีหึงหวงเนี่ยนะครับ บางทีเราก็ต้องนะครับ คืออดทนนะครับ คือเราก็ต้องคุยให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหตุผลนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเองเครียดนะครับพอถามเมียมีปากเสียงนะครับ คนเราเนี่ยพอมีปืนเนี่ย เวลาที่มีปากเสียงหรือว่าบันดาลโทสะเนี่ย จะชอบหยิบอาวุธปืนนะครับ ออกมาแก้ไข เออาก็หยิบปืนเออาก็หยิบปืนนะครับ ทุกวันนี้ผมผ่านโซนท่าแซเนี่ยผมเห็นร้านเนี่ยผมหดหู่มากเลยนะครับหญ้าขึ้นเต็มหมดเถาวัลย์เถาน่วยหรือว่าอะไรเนี่ยขึ้นเต็มร้านหมดนะครับ คือไม่มีใครที่จะบริหารต่อนะครับจากที่เป็นที่ที่ยิ่งใหญ่นะครับร้านวัสดุก่อสร้างกิจการเนี่ยไม่ว่ากิจการอะไรนะครับ การที่ว่าจะให้ใครบริหารต่อ มันก็ไม่เหมือนกับต้นฉบับนะครับ เพราะว่าการทำกิจการเนี่ยนะครับ คือพรสวรรค์ใครพรสวรรค์มันความสามารถใครความสามารถมันนะครับแล้วมือยิงเนี่ยคนเป็นผัวเนี่ยเขาเป็นคนที่ว่าสุขุมมากๆนะครับเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเวลาที่คิดมากนะครับปึงเดียวนะครับตายเลยยิงเมียตายเลยสำหรับคนที่ว่าครอบครัวนะครับเป็นนักการเมืองก็เปิดใจให้กว้างนะครับเปิดใจให้กว้างเพราะว่ามันจะต้องออกงานบ่อยผมเชื่อว่าหลายครอบครัวเนี่ยจะต้องมีความคิดแบบที่ว่าผมพูดนะครับจะต้องหึงหวงเป็นเรื่องธรรมดาและในกรณีที่ว่าเมียนะครับนอกลู่นอกทางหรือว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วนะครับก็แยกทางเดินนะครับ อย่างน้อยๆเราก็แยกทางกันเพื่อลูกนะครับต่างคนก็ต่างยังได้มาเจอลูกนะครับช่วยกันเลี้ยงลูกอย่าตัดสินใจด้วยอาวุธปืนนะครับ แค่นัดสองนัดนะครับนัดสองนัดนี่คุณอย่าลืมว่าทุกอย่างคือเปลี่ยนเลยปืน9 มม.เป็นปืนที่ว่าแรงมากนะครับ แรงมากๆไม่ว่าจะยิงถูกจุดไหนนะครับถ้าเป็นกระสุนหัวรูด้วยนะครับแรงทั้งแรงปะทะทั้งอำนาจทะลุทะลวงนะครับ สูง เนี่ยเหมือนกับศูนย์9 มมเนี่ยถ้าเป็นหัวเนี่ยหัวมอนแบบเนี้ย อำนาจทะลุทะลวงสูงแต่ถ้าเป็นหัวรูเนี่ยนะครับ ทั้งอำนาจทะลุทะลวงสูงนะครับแรงปะทะสูง นะครับ รูยิงนิดเดียวนะครับรูออกนี่คือใหญ่นะครับ ถ้ายิง ช่วงหน้าอกนี่คือเครื่องในนี่คือตับไตไส้พุงนี่คือแตกเลยนะครับเนี่ยเครื่องในนี่แตกเลยถ้ายิงช่วงนี้ เนี่ยถ้าเป็ดยิงช่วงหัวใจช่วงตับก็คือตับแตกถ้ายิงช่วงพุงก็ไส้แตกนะครับเนี่ย ยิงแล้วหัวมันจะบานนะครับหัวมันจะบานรูออกมันจะใหญ่ อำนาจทะลุทะลวงไม่ต้องถามนะครับ9 มมเนี่ย เป็นปืนที่ว่านะครับ ทุกหน่วยงานนะครับนิยมใช้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนนะครับ เจ้าของกิจการ ปืน9 มม ผมเชื่อว่าแรงนะครับ ถ้า การขออาวุธปืนนะครับขอไว้เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยผม ขออยู่อย่างหนึ่งนะครับ อย่าใช้มายิงคนในครอบครัวยิงลูกยิงเมียยิงตัวเองนะครับ ใช้มาเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินจริงๆนะครับถ้าเขาไม่รักเราแล้วนอกลู่นอกทางนะครับแยกทางกันเดินนะครับต่างคนต่างหาใหม่ เดี๋ยวนี้มีเงินนะครับหาได้ ต่างคนต่างมีเงินต่างคนต่างมีฐานะดีๆนะครับหาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าเรื่องที่ว่ามันจะต้องคิดสั้นหรือว่า แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้นะครับ หาใหม่ ถ้าเกิดอะไรที่มัน ไม่โอเคก็คือแยกทางหาใหม่แค่นั้นเองนะครับ บางคนเนี่ย เมียเนี่ย <coughs> ผัวไม่ว่าจะเป็นผัวหรือเป็นเมียเนี่ยนะครับเห็นต่อหน้าต่อตานะครับแต่เขาก็ยังไม่ใช้อาวุธปืนในการตัดสินปัญหานะครับก็แยกทางกันเดินกันนั่นเองนะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ว่าแก้ไขไม่ได้ อีกอย่างกิจการทุกสิ่งทุกอย่างก็คือยังเหมือนเดิมนะครับลูกนะครับ ลูกก็คือสบายนะครับในอนาคตเหมือนเดิมนะครับ ไหนๆก็คือมีลูกด้วยกันนะครับ อย่างน้อยๆทรัพย์สินมันก็ไม่ไปไหนนะครับมันก็ตกไปของลูกนะครับถึงเมียไม่ได้อยู่กับเราผัวไม่ได้อยู่กับเรานะครับแต่ทรัพย์สินมันก็ต้องตกเป็นของลูกเหมือนเดิมนะครับโอเค คลิปนี้ นะครับเป็นคลิปที่ว่านะครับเตือนสำหรับคนที่ว่าใจร้อนในการใช้อาวุธปืนนะครับ รถที่ดินทรัพย์สินกิจการเงินทองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าใช้อาวุธปืนด้วย อารมณ์นะครับทุกอย่างคือจบนะครับไม่มีอะไรเหลือ เดี๋ยวนี้เวลาที่ไปยิงคนเนี่ยคุณอย่าลืมว่านะครับยิงคนหนึ่งนัดเนี่ย ผมเชื่อว่าที่ดิน 10 ไร่นะครับ ก็ไม่พอจ่ายนะครับ ไหนจะค่าทนาย ค่าสอบติดคุกนะครับ ต่อให้เดินเรื่องขนาดไหนนะครับ สุดท้ายเงินก็ต้องไปตกที่ทนายหมดนะครับ ทนายเอาหมด เวลาทนายที่ว่าเดินเรื่องให้เรานะครับ เดินเรื่องช่วงที่เรากำลังมีเงินนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เงินหมดนะครับ ทุกอย่างคือจบเห่นะครับ แยกย้ายแค่นั้นเอง คือสไตล์ของทนาย มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ นะครับที่ผมเคยได้สัมผัสมากับญาติพี่น้องผมนะครับ ช่วงมีเงินนะครับ เดินเรื่องให้จบดูแลเราอย่างดี เมื่อไหร่ที่ว่าเงินน้อยนะครับ ทุกอย่างคือแยกย้ายนะครับ ทำคดีอื่นนะครับ คดีเราเขาจะไม่ทำให้เราแล้ว ถึงเขาทำก็ทำแบบแพ้นะครับโอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และผมก็จะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอกันเรื่อยๆ ขอบคุณครับ